มันสมเพศผมมันคิดว่าเป็นตัวตลกไปเอาเครื่องแบบใครมาเดี๋ยวโดนจับแล้วบอก กูไม่ได้ตลกกับมึงแล้วไอ้กูเนี่ยชื่อเรวัตเป็นผู้กำกับเพิ่งย้ายมา
ครับ ครับ
มารับงานวันแรก มึงใช่ไหมที่ว่าตำรวจมาไถแดกหมามาไถแดกไปกับกู
สวัสดีครับหากท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าแบรนด์ต่างๆได้หมดเลยทุกชนิดนะครับยกเว้นเว็บพนันไม่รับนะครับท่านสามารถเอาสินค้ามาวางโปรโมทในรายการผมได้เลยนะครับติดต่อทาง ไอ ดี Line นี้ได้เลยขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี นะครับ
กูไปกินข้าวต้มก่อนดีกว่าเขาไปกินข้าวต้มในตลาด
ครับ
เขารายงานมาว่าพระโดนยิง พระวัดบ้านโป่งโดนยิงตาย
ครับ
แต่ไม่ได้ตายคืนนั้นนะ
ครับ
ตายคืนก่อนหน้าผมมาวันหนึ่ง
อ๋อ
ก่อนหน้าวัน
ครับ
จังหวะที่ผมเดินทางมารับตำแหน่งก็ เขาบอกว่ามันมีคดีอุกฉกรรจ์ที่ค้างเพิ่งเกิดนะวัดบ้านโป่งเนี่ยโดนยิงเป็นพระมอญนะโดนยิง
ครับ
ผมกินข้าวต้มหิวเสร็จเรียบร้อยก็ไปไปเดี๋ยวกูไปที่วัดก่อนลูกน้องจะไปด้วยบอกไม่ต้องไปเดี๋ยวกูไปเองอะ พอไปมันมีเศษตังในกระเป๋าผมจะถ้าตังทอนผมจะไว้เงี้ยเนี่ย
ครับ
ขาอยู่เงี้ยจะมาเงี้ยตังเศษตังอะไรก็ใส่กระเป๋าข้างขวาไว้
ครับ
ไปก็จอดมอเตอร์ไซค์ ศพพระตั้งแล้ว
ครับ
วันแรกไม่ค่อยมีคนสวดมันนั่งเล่นไฮโลกัน เป็นวงเต็มเลย
ครับ
ผมก็ไปนั่งด้วยมานั่งเล่นไฮโล ก็แทงแทงไม่เป็นนะ
ครับ
ไม่ใช่ดัดจริตนะผมแทงไฮโลไม่เป็นผมไม่รู้ว่าแทงอะไรต่ออะไรมันได้เท่าไหร่รู้ว่าถ้าต่ำแทงบาทหนึ่งก็จะได้บาทหนึ่ง
ครับ
สูงถ้ามันออกสูง สิบบาทก็จะได้สิบบาทก็แทง ทีละสิบบาทอะไรนั่งแทงไปอะไรไปแทงต่ำห้า
ครับ
ส่วนใหญ่จะแทงต่ำห้า บอกต่ำห้าได้เท่าไหร่ถ้ามันออกต่ำแล้วก็มีเลขห้าขึ้นมาด้วยผมจะได้ แทงสิบบาทผมจะได้ห้าสิบบาทเลยห้าเท่าแต่มันไม่ออกหรอก
อืมครับ ครับ
พอเราแทงไปปุ๊บแม่งก็ยักเราไปตรงไหนก็ดูมึนหัวเลย เล่นไปสักพักหนึ่ง รถตำรวจมา
ครับ
รถสายตรวจมาบีบแกปินปิน บีบแกเรียกไอ้เจ้ามือบอกเฮ้ย หมามาเห่าหน้าบ้านขอแดก
สายตรวจมาบอกหมามาเห่าเลย
หมามันพูดหมาเลยครับมันพูดหมาเลยเฮ้ยหมามาเห่าเอาอาหารไปให้มันแดกหน่อย
ครับ ครับ
ไอ้เจ้ามือก็ให้ลูกน้องเอาตังค์ไปให้ตำรวจสองร้อย
อืมครับ
รถสายตรวจรถยนต์มา
ครับ
พอเล่นไปอีกสักพักหนึ่ง มอเตอร์ไซค์มาปิ้นปิ้น เฮ้ยหมามาเห่าอีกแล้วโอ้ยเฮียยังไม่ได้กำไรเลย ยังขาดทุนอยู่เลยหมามาเห่าอีกแล้วเอาอาหารไปให้หมาแดกหน่อย
ครับ
มันก็บอกไอ้เฮียตำรวจแม่นชอบไถแดกอย่างเงี้ยคนเขาจะอยู่เป็นเพื่อนงานศพ ใครจะไปให้ความร่วมมือมันก็บ่นกันไปด่าตำรวจไปอะนะก็
ครับแต่ไม่รู้ว่าท่านอยู่นั้นเป็นตำรวจด้วย
มันไม่รู้ผมเป็นตำรวจ
ครับ
ใครจะไปบอก ไอ้กูเห็นกูยังไม่เป็นพยานให้เลย
ครับ
เห็นใครยิงพระอะไรยังไม่เป็นพยานให้เลยมันก็ว่าผมก็เออรู้แล้วไอ้เฮียเนี่ย น่าจะเป็นพยานรู้เห็น
ครับ
มือปืนที่ยิงพระ ผมก็กลับไปเหงื่อยังท่วมตัวเลยนะโซม เอาเครื่องแบบตำรวจแต่งแม่นมาเลย
ครับ
แต่ไม่ได้เอารถยนต์ไปนะขับมอเตอร์ไซค์ไป
ครับ
ถ้าคิดว่ามันจะตกกระจายว่าเฮ้ยไอ้ เอาเครื่องแบบมาแต่งเดี๋ยวโดนจับหรอกเพราะเมื่อกี้ไปนั่งพับเพียบเล่นไฮโล
อ๋อเมื่อกี้เล่น เล่นไฮโลอยู่ด้วยกันมันก็บอกเฮ้ยเอาเครื่องแบบใครมาใส่เดี๋ยวแอบอ้างก็โดนจับนะ
อ่ะ
ครับ
ผมแต่งเครื่องแบบไปตอนนี้ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์
สามดาวซะด้วย
ไม่ได้ ไม่ได้เอาหมวกเฮ้ยสามดาวมงกุฎครอบเป็นผู้กำกับ
ครับ ภูมิกับด้วย
ว่าจะไปบอกมันมันจะได้ตกใจหน่อยแล้วจะถามมันว่าเอ้ยคุณไปกับผมหน่อยที่คุณบอกว่าเห็น
ครับ
ใครยิงพระตายไง
ครับ
มันสมเพศผมมันคิดว่าเป็นตัวตลกไปเอาเครื่องแบบใครมาเดี๋ยวโดนจับแล้วบอก กูไม่ได้ตลกกับมึงแล้วไอ้กูเนี่ยชื่อเรวัตเป็นผู้กำกับเพิ่งย้ายมา
ครับ ครับ
มารับงานวันแรก มึงใช่ไหมที่ว่าตำรวจมาไถแดกหมามาไถแดกไปกับกู
ครับ
ไปนั่งคุยบนโรงพักพวกตำรวจก็ตกใจ
ครับ
มันดึกแล้วเนี่ยตีสองตีสามเนี่ย ตกใจ มึงบอกนะถ้าไม่บอกนี่จะกระทืบมึงนะ
ครับ
มันก็บอกว่าใครยิงก็จับได้ ก็ง่ายๆแค่นั้นแหละไปเอาตัวเงี้ย
อืม ครับ เขาเขาบอกไหมว่าแรงจูงใจอะไรที่ แรงที่
มัน
ทำไมต้องฆ่าพระ
มันคืออย่างนี้ฮะพระเนี่ยพระเนี่ยอาศัยเป็นชาวต่างชาติเนี่ยถ้าบวชเป็นพระเนี่ยตำรวจจะไม่เข้มงวดในการตรวจบัตรตรวจใบแรงงานเมื่อก่อนไม่มีขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวนะ
ครับ
ต้องอาศัยการบวชอย่างเดียวถ้าบวชเป็นพระแล้วมันบิณฑบาตได้ได้เงินได้ทองแล้วก็ ถ้ามึงจะมาต้องมาสายกูต้องมาบวชสายพระโอ๊ก หรือจะมาบวชพระเลวัตก็แย่งลูกสายกัน
อ๋อครับ
แย่งลูกสายกันก็จะมาบวชที่สมุทรสาครมั่งแม่กองมั่ง
ครับ
พระมอญพระกะเหลี่ยงเงี้ยไอ้นี่จะมาอาศัยวัดบ้านโป่ง ไอ้พระนี่แย่งลูกเครือเครือข่ายกันก็ยิงก็จับกลุ่มมือปืนได้คืนนั้นเนี่ย
อ๋อ
โอ้ไม่ได้หลับได้นอนเลย
ครับ
นะ เนี่ยพอมาอยู่เนี่ย ผมก็ต้องตั้งหลักให้ดีเพราะว่าท่านสสที่นั่นเนี่ยท่านใหญ่เป็นเลขารัฐมนตรี
ครับ
กระทรวงใหญ่ด้วยกระทรวงมหาดไทยด้วย
ครับ
ท่านเคยเอาคนมาเดินขบวน สองสามร้อย คนย้ายผู้กำกับไปสองคนแล้ว
ครับ
แต่ผู้กำกับปราโมทไม่ได้โดนย้ายนะแกเป็นคนเรียบร้อยคนดีได้ย้ายขึ้นรองผู้การมั้งผมมาแทน
ครับ
ผมก็เอ๊ะ เรียกจราจรมา เรียกจราจรมาถามจราจรมีสามสิบกว่าคนตอนนั้นสารวัตรนิพนธ์เป็นสารวัตรจราจรนะก็เรียกจราจรมาถามว่าเอ้ย อยู่นี่มีรายได้อะไรกันไหมเนี่ย
ครับ
ที่ไม่ได้เป็นเงินเดือนนะพูดมาตรงๆนางก็บอกไม่มีรายได้ครับพวกเราทำงานตามหน้าที่ครับ มอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ต้องเคลียร์เงินคุณใช่ไหม เสื้อวินเนี่ยไม่ต้องซื้อใช่ไหมโอ้เขาตัดกันมาเองครับอะไรบอกไอสัตว์ จบ นับแต่วันนี้ต่อไปเรื่องอดีตไม่ลื้อฟื้น อย่าแดกเงินชาวบ้านนะ
<laughs> ก็พูดเองยังไม่มีอ่ะ
ก็มึงพูดเองกับผมผมบอกว่ามีอะไรคุยกันตรงๆผมไม่ได้มานี้ตรงนี้ผมได้ตำแหน่งไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรนายเขาเมตตาให้มา
เออ ครับ ครับ
แต่ผมรู้อยู่แล้วว่าไอ้วินเนี้ยมึงต้องเก็บเสื้อวินเขาเนี่ยเจ็ดหมื่น
ครับ
พอมึงไม่มีเงินมึงก็ขายเสื้อวินอีกตัวก็ได้อีกเจ็ดหมื่นไปขายวินรองมาสามหมื่นมึงก็ได้แสนหนึ่งแล้ว
ครับ
วันหนึ่งมึงต้องส่งวันละยี่สิบบาทใครไม่ได้มาขี่ก็ต้อง เหมือนส่งแก๊ปน่ะ
ครับ
ต้องซื้อวินเข้าไว้อะซื้อหมายความว่า ผมได้เลขวินหนึ่งเข้าไว้แล้ววันนี้ผมไม่ว่างไปขับ ผมก็ต้องไปเสียยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เพื่อจะรักษาวินผมไว้
ครับ
ผมก็เอ๊ะผมไม่ชอบคนโกหกนะมีอะไรก็พูดกันตรงๆผมไม่ใช่คนดีอะไรนักหนา
ครับ
นะ มันก็บอกไม่มีครับรับรองพวกเราไม่มีครับก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็จบไม่เป็นไรครับ ผมเป็นคนไม่ลื้อเรื่องในอดีตนะใครจะเลวจะชั่วผมมาอยู่เนี่ยก็ให้ตั้งต้นชีวิตใหม่ จราจรขอให้ตื่นตีห้า ไม่ใช่มาปล่อยแถวโมงกว่าเด็กจะเข้าโรงเรียนแล้วคุณถึงจะไปโบกอย่างเงี้ยผมไม่แฮปปี้นะ จราจรขอให้ตื่นตีห้าหกโมงเช้าแม่คงแม่ค้ามาแล้วก็ให้อำนวยการจราจรส่งเด็กนักเรียนไปแล้วคุณจะพักตั้งแต่ สามโมง จนบ่ายๆเด็กมันจะเลิกก็เหนื่อยแค่วันไม่กี่ชั่วโมงไม่ได้ไปยิงไปฆ่าอะไรกับใคร ถ้าทำไม่ได้ผมจะเปลี่ยนนะ
ครับ
ผมเปลี่ยนได้ตลอด แล้วผมก็บอกว่าเสื้อวินเนี่ยผมมองว่ามันเป็นระเบียบ ผมจะออกเสื้อวินใหม่ โดยไม่ต้องมีราคาเลย
ครับ
กำหนดแบบอย่างนี้ ใครอยากได้ผ้าโทเลผ้าอะไรผ้าวูผ้าอะไร เอาผ้ามาตัดแต่เป็นสีอย่างนี้นะตัดเอาเอง แล้วเขียนปักชื่อปักนามสกุลมีเบอร์วินไหนอะไรไงแล้วผมเซ็นถ้าไม่มีลายเซ็นเรวัตถือว่าของปลอม
อืม
และไม่มีราคา
ครับ
มันก็สร้างศัตรูทันทีเลย ศัตรูอันที่แรกก็คือจราจรไม่ชอบผม
ครับ
จราจรไม่ชอบผม สองคนที่มีเสื้อวินคุณโอ๊คมีเสื้อวินวินหนึ่งเนี่ย คุณมีสิบตัวเนี่ย
ครับ
ตัวละเจ็ดหมื่นเท่ากับเจ็ดแสนแหละ ไอ้นี่มีสิบตัวก็อีกเจ็ดแสน
ครับ
เขาสูญเสียรายได้ไปตรงนี้เช่นมอไซค์วินหนึ่งมีสามสิบคันเนี่ย
ครับ
ประมาณสองล้านบาทวินนี้ศูนย์ไปเลย
ครับ
บอดไปเลย มันก็มีคนเดือดร้อนอย่างเงี้ยเยอะแต่ผมก็ ชั่งใจดูแล้วว่าคนเดือดร้อนก็รวมกันแล้วไม่เกินร้อยคนนะ
ครับ
แต่ใครจะมาอยู่วินไหนนะผมจับสลากให้ คือถ้าอยู่คุณอยู่วินหนึ่งเนี่ยผมก็ให้คุณอยู่วินหนึ่งต่อนะแต่เสื้อคุณไม่มีราคา
ครับ
แต่มันยังมีราคาแฝงอยู่เพราะว่าคุณเคยซื้อไว้เจ็ดหมื่นไง
ครับ
ผม กำหนดสี่สิบวินเนี่ยว่าถ้าใครเอาข่าวมาให้ผมเพื่อจับยาเสพติดได้พันเม็ดตอนนี้คุณอยู่วินสิบใช่ไหมระดับพันเม็ดเนี่ยคุณอัปเกรดขึ้นมาห้าวิน
<laughs> เออ
จากวินห้าเนี่ยคุณขึ้นมาวินหนึ่งแหละ
ครับ ครับ
ไอ้วินหนึ่งเนี่ยผมจะจับสลากออกไปคนหนึ่ง
ถ้าใครมีผลงานขึ้นมาเนี่ย
ไปวินห้า
เราจับฉลากออกไปคนหนึ่ง
ใช่ครับไอ้วินสี่สิบห้า
โอ้ ครับ
แจ้งเลยวัดจับได้หมื่นเม็ด
ครับ
จากสี่สิบห้าขึ้นมาวินหนึ่งถีบวินหนึ่งออกไป คนหนึ่ง
ครับ
มันก็ค่อยๆสลาย
ครับ
ไอ้วินหนึ่งก็โดนถีบเรื่อยแหละวินสองก็โดนถีบเรื่อยแล้วแต่คนมันก็แย่งหาผลงานให้ผม
ให้ข้อมูลกับเรา
ให้ข้อมูลผม
ครับ
แล้วพวกมอเตอร์ไซค์เนี่ย ประมาณ สองพัน ขับจริงๆมันไม่ถึงนะครับ
ครับ
สองร้อย สามร้อยแต่มันซื้อจองเขาไว้ไง
ครับ
อย่างน้อย สองพัน เนี่ย พ่อแม่ลูกเมียน้องเขาห้าคนเนี่ยรักผม
ครับ
เขามี สองพัน คนเนี่ยมันจะมีคนรักเรวัตเนี่ย ทั้งทั้งที่เพิ่งย้ายไปอยู่เนี่ย เลวสุดหมื่นคน เพราะไอ้นี้ไม่แดกตังค์
ครับ
ไม่ต้องส่งรายวันคนวินนั้นห้าบาทวินนี้สิบบาทวินนั้นยี่สิบบาท ผมมีมวลชน เผื่อสสเอาคนมาล้อมโรงพักผมสองร้อยคนผมจะได้ส่งข่าวหัวหน้าวิน
ครับ
สี่สิบห้าวินเอา สองพัน คนมาปิดแม่นเลย
ม็อบชนม็อบ
ม็อบชนม็อบฮะถ้าประชาชนศรัทธาก็ต้องเอาความศรัทธาไปสู้กันถ้าปืนก็ปืนสู้กัน
โอ้ ครับ ครับ
ลบต้องชนะไม่ชนะอย่าลบ
ครับ
ผมมีมวลชนผมแล้ว
ครับ
เสร็จแล้ว ด้วยความ ไปประชุมประจำเดือนวันที่สองโอ้มันชุลมุน
ครับ
จัดการเร็ว วันที่สองเขาประชุมกับนันผู้ใหญ่บ้าน ประชุมที่สามสิบห้าโบบ้านโป่ง นายกเทศบาลนายกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านมาประชุมก็แนะนำตัวท่านนายอำเภอพี่วิรัตเป็นนายอำเภอ
ครับ
ก็แนะนำตัวผู้กำกับย้ายมาใหม่บอกผมชื่อพันเอกเรวัตกลิ่นเกษรครับเพิ่งย้ายมาดำรงตำแหน่งยินดีรับใช้เลยผมลูกชาวนาคนบ้านนอกอาจจะพูดไม่เพราะหน่อยแต่จริงใจ
ครับ
แต่ผมมาอยู่เนี่ยขอญาตพูดตรงๆเลยนะครับว่า ชาวบ้านต้องการยังไงผมทำให้อย่างนั้นผมจะไม่เดินตามกรอบกฎหมายผมจะใช้หลักรัฐศาสตร์ในการดูแลพี่น้องประชาชน อย่าข่มเหงรังแกกันอย่าใช้อิทธิพลข่มขู่กัน ทุกคนต้องได้ความเป็นธรรมเสมอภาค ใครไม่อยากให้มีบ่อน ยกมือ ถ้าใครอยากให้มี ผมเองก็อยากให้มีเพราะได้สตังค์ด้วยมันต้องมาติดสินบนผมถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่อยากให้มียกมือผมจะไม่ให้มีแม่งเขายกทั้งห้องประชุมเลย
ครับ ครับ
กูก็หมดทางทำมาหาแดกไปแล้วมาเนี่ยนะอ่า
โธ่
แต่ผมไม่เอาอยู่แล้ว
ครับ
ชีวิตเรวัตไม่เคยรู้จักกับเจ้าของบ่อน
ครับ
ใครไม่อยากให้มีซ่องยกมือเขายกพุบมา
หมดไปอีกหนึ่งช่องทาง
หมดไปอีกหนึ่งช่องทางแล้วมาเนี่ยนะ
โธ่
มันก็ยังเหลือช่องทางทำมาหากิน ไอ้มอเตอร์ไซค์ก็หมดช่องทางไปแล้วนะทำมาหาแดกเนี่ยไม่ได้แล้วนะ
หมดไปแล้วครับหมดไปแล้ว ครับ
เฮ้ยยังเหลือพวกโรงงานต่างด้าวบอกผมเองเนี่ย อากงผมแซ่โคอาม่าแซ่สี ผมนี่มีเชื้อสายจีนมาสายแผ่นดินไทยอยู่ตั้งแต่รุ่นอากงอาม่า
ครับ
ผมมารับราชการก็ต้องรับใช้คุณแผ่นดิน อาเจก ที่เคยเขาจะมีเงินแอบให้ไง โรงงานนั้นดูแลหมื่นหนึ่งสองหมื่นโรงงานนั้นห้าพันโรงงานนั้นไม่ต้องเจก ตึงนัง สิบสองตระกูลแซ่ เราญาติกัน หมดทางทำมาหาแดกแล้วเหลือแต่เงินเดือนแล้ว
ตัดหมดทุกช่องทาง
ฮะ
ครับ
แต่ผมก็มีความสุขกับนายเขาให้ผมมาไม่ต้องไปวิ่งเต้นนี่ไม่ได้มีทุนอะไรนี่
ครับ
ก็เป็นที่รักของชาวบ้าน แล้ว เวลาออกตรวจเนี่ย มันจะมีเด็กแว้น เด็กมันก็ไม่ใช่คนชั่วนะเด็กแว้นไม่ใช่คนชั่วนะมันก็เป็นไปตามวัยมัน
ครับ
เย็นมันก็ขี่รถล่อนไปละล่อนไปจีบสาวอะเหมือนกับ คนไปเที่ยวเทคไปเที่ยวเทคเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ผมก็บอกเอ๊ จะทำไงท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าโกเมศแดงทองดีก็บอกว่า
ครับ
จะทำยังไงบ้านโป่งชุลมุนวุ่นวายน่าดูเลยเด็กแว้นเด็กอะไรตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กยิงฆ่าคดีเยอะนะบ้านโป่งนะคดีตกสองสามพันคดีต่อปี ก็บอกครับเดี๋ยวผมทำเอง เวลาออกตรวจเนี่ยผมไม่ได้ปล่อยสายตรวจไปแค่ สายตรวจมอไซค์ไปสองคนนะเอ้ยวันนี้ระดมออกตรวจ ทุกคนที่เป็นข้าราชการตำรวจบ้านโป่งต้องไปออกตรวจ
ครับ
ออกตรวจก็ ให้นำรถจักรยานยนต์มาตำรวจมันสี่ร้อยกว่านะบ้านโป่ง สี่ร้อยกว่าคนนะ
ครับ
มอไซค์ก็สองร้อยคันนั่นแหละ ขี่เวียนไปผู้กำกับขี่คันหน้าเลยตำรวจมาเป็นหางเลยมึงคิดดูรถสองร้อยคันนะวิ่งในตลาดนะวนไปงั้นอย่างนี้
ครับ
เข้าไปข้าวหลวงเอ้ยเฮียแม่นแห่อะไรวะผู้กำกับก็ลงไปแต่งเครื่องแบบเตะแม่นผ่าวงล่าไว้ไอ้สัตว์กูผู้กำกับ
ครับ
มาเอาขับไปจะออกไปเบิกพายปุ๊บแม่นเอ้ยตำรวจมาขี่รถโชว์ถีบแม่นลงสะพานไปไอ้เฮีย เด็กก้าวร้าว
ครับ
ก็ปกครองไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาอะ
ใช่ใช่
ใครนั่งราวสะพานมาแซวสาวแซวอะไรพระตบล่วงสะพานหมดจับแม่นโยนลงไปขวางหูขวางตา มา
ครับ
ไปวันแรกก็เตะเขาคาหน้าโรงพักเลย
ครับ
ไอ้พวกวัยรุ่นนี่มันก็บอกไอ้ผู้กำกับนี่ดุชิบหายเลย มานะพ่อแม่ก็ไม่กล้าแจ้งความเตะเลยเตะผ่าวงเหล้าเลย
<laughs> ไปล่ำลือเลย ครับ
มันนั่งกินเหล้าหน้าบ้านตรงค่ายหลวงเนี่ยใครโดนเตะก็ไม่รู้ มึงมาโหกูได้ยังไงกูก็ขับรถออกตรวจดีๆค่อยๆไปปึ๊ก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 แต่คิวมันยาวมันคงจะกวนตีนไง
ครับครับ
จอดแล้วเตะแม่น
ครับ
มา ไปตรวจเทคก็ สวัสดีครับ ผมพันเอกเรวัช กลิ่นเกษรผู้กำกับบ้านโป่งขออนุญาตรบกวนเวลาพี่น้องสัก สิบนาทีนะครับตรวจอาวุธและยาเสพติดเพื่อความเรียบร้อย ไม่เอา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 มาโวยไงเดินเดินไปเต่าปุ้งเลยไอ้สัตว์กูรุ่นพ่อรุ่นแม่มึงแล้วไอ้เด็กเหี้ย พ่อแม่ไม่สั่งสอน
ครับ
ก็เตะ แต่งเครื่องแบบนะตบก็ตบเตะก็เตะ แน่จริงไปฟ้องกู
ครับ
ก็ไม่เห็นมีใครฟ้อง มันก็ลือไปเทคเขาก็ชิบหายหมด
ครับ
ฝ่ายปราบปราม สารวัตรสืบไอ้ภาพเป็นสารวัตรสืบไอ้สุภาพสารวัตรสืบร้อยเอกประชุม เป็นรองสารวัตรสืบ ในเวรท่านผบตรเวลาเนี้ยไอ้กรกฎเนี่ย
ครับ
ท่านกรกฎเนี่ยเป็นว่าที่ร้อยตำรวจตรีเพิ่งบรรจุใหม่
ครับ
ฝ่ายสอบสวนต้องอยู่ฝ่ายสอบสวน เข้าเวรกัน เข้าเวรเนี่ยผมจะมีร้อยเวรพันเวร
ครับ
อ่าผมเล่าเรื่องท่านกรกฎหน่อยนะเป็นนายเวรท่านพลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสเวลาเนี้ยเป็นคนดีมากเรียบร้อยเรียนได้ที่หนึ่งของรุ่นมั้งเป็นหัวหน้านักเรียนไปบรรจุบรรโป่งไอ้หนูเองมาอยู่เนี่ยต้องขยันนะ
ครับ
ทำสำนวนผมจะมีพนักงานสอบสวนเนี่ย มีกี่คนประมาณสิบคนนะมัน สองพัน กว่าสำนวนนะมันก็หนักนะ แต่มันจะมีพวกรองผู้กำกับสบสองสมัยนั้นเขาเรียกสบสามรองผู้กำกับแล้วก็มีรองผู้กำกับงานสอบสวนผมก็จัดว่า วันนี้เข้าเวรนะรองผู้กำกับสบสามเนี่ยอยู่แล้วผมมอบอำนาจให้คุณ จะอนุญาตให้ใครประกัน อะไรต่ออะไรคุณใหญ่สุดในโรงพักเวลานี้
ครับ
แล้วก็มีพันเวรคือสบสองเข้าแล้วก็มีร้อยเวร ผมเนี่ยไม่แต่งเครื่องแบบมารับแขกหน้าโรงพักหวัดดีครับพี่โอ๊คมาเรื่องอะไรครับเอ้ยจัดการให้พี่โอ๊คหน่อยไอ้ไอ้ไอ้หนูมาเรื่องอะไร
ครับ
ทุกข์ของชาวบ้านคือทุกข์ของเรา เรื่องเล็กร้อยเวรเรื่องใหญ่พันเวร
ครับ
จะประกงประกันอย่าไปแดกเงินเขา ให้รองผู้กำกับคือเขาเรียกสบสามเวลานั้นอนุมัติไป
ครับ
ประกันไป ถ้าใครไม่อยู่โดนลงโทษ ร้อยเวรไม่อยู่นี่ขังร้อยเวรเลยนะ
ครับ
มาเนี่ยนะก็จะดุอย่างนี้หน่อย ส่วนฝ่ายสืบสวนปราบปรามขึ้นรถตู้ผม ขึ้นรถตู้ บอกขึ้นทำไมเดี๋ยวเรวัตจะขับให้ผู้กำกับขับให้ก็ไปไปเยี่ยมคนเหี้ย
<laughs> โอ้โห
ไอ้นี่ขายาลายใหญ่
ครับ
ไอ้นี่อดีตมือปืนไอ้นี่อดีตเสือ หนึ่งที่ผมพาพวกคุณไปเนี่ยไม่ใช่ไปแอคเพราะนั่งรถตู้เขาไม่เห็นอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ให้คุณไปรู้ว่าบ้านมันอยู่ตรงนี้ รูปร่างหน้าตามันอย่างนี้ บ้านมันมีหมากี่ตัวเข้าออกทางไหนไปแอบยิงก็ง่าย มันใช้รถอะไรทางเข้าทางออกก็จะไปเตือนก็ไปบอกครับ เลิกเหี้ยนะครับ
ครับ
ผมมาเป็นผู้กำกับแล้ว แต่มันก็ยังเหี้ยต่อไม่เชื่อแล้ว <laughs> ย้ายไปตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาโอ้ยเตือนนั่งเจ็ดแปดเดือน
ครับ
ยังไม่เลิกมิถุนาก็เริ่มยิง
อืม
ผมไม่ได้ยิงนะแต่ไม่รู้ว่าใครยิง
ครับ
ไม่รู้ตะเวนยิงไปเรื่อย
ครับ
วิสามันไปแค่สามศพมีคนตายไม่ทราบสาเหตุสามสิบสาม หนึ่งปีสามสิบหกศพ
ครับ
กลางคืนเด็กวัยรุ่นเนี่ยผมมองเป็นลูกเป็นหลาน
ครับ
ผมถามจราจรตำรวจเวลาประชุมเนี่ย ผมจะบอกว่า เงินเดือนออกเนี่ยโอ๊ก ใครส่งเงินให้พ่อให้แม่แล้วยกมือ เมื่อก่อนมันต้องส่งธนาณัติเนี่ย
ครับ
เขาเรียกโอนเงินทางธนาณัติเอาหลักฐานมาให้ผู้กำกับดู พ่อแม่ผู้คือผู้มีพระคุณคุณที่สุด คุณจะเหลือแค่ร้อยบาทสองร้อยบาทส่งให้พ่อแม่เอาหลักฐานมาให้ผู้กำกับดู บางทีมันเป็นจราจรมีรายได้ แต่ไม่เคยส่งให้พ่อให้แม่ผมก็ให้มันมาเป็นสิบเวรดัดสันดานมึงต้องไม่มีรายได้
อืม
จากเงินค่าปรับจราจรไม่ใช่ไปไถเขานะ
ครับ ครับ
มันจะมีเงินรางวัลค่าปรับนะ
ครับ
ถ้าใครไม่กตัญญูต่อพ่อแม่ผมไม่ชอบ ต้องช่วย ไอ้กรกฎเนี่ยท่านกรกฎในเวรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นร้อยตรีไอ้หนูทำงานไปขยันมันทำงานฮะขยันพิมพ์เร็วมากขยัน รับ มันได้ค่าทำสำนวนมันจะมีสำนวนนั้นได้ห้าร้อยสำนวนนี้ได้พันหนึ่งอะไรไม่รู้ไอ้กรกฎได้เงินเป็นแสนเนี่ย
ครับ
ผมก็บอกรองผู้กำกับอย่าไปหักเงินเด็กมันนะ ผมไม่แต่งเครื่องแบบรับแขกแล้วผมก็ตะเวนไปสืบสวนผมอะไรผมไม่ออกนอกพื้นที่อำเภอเลย
ครับ
เว้นแต่จะไปจับกุมขยายผล <coughs> ผมนั่งในห้องสอบสวนเด็กมันทำไม่เป็น จะได้บอกโอ้คดีนี้มันทำอย่างนี้ไปสอนมันไง
ครับ
พนักงานสอบสวนใหม่ๆยังทำไม่เป็น กรกฎก็ได้เงินรางวัลมาแสนกว่าบาท ผมรู้ว่ากรกฎได้แสนกว่าบาทไอ้หนูจะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ย วางมาสิ แผนการใช้เงินเขาก็บอกจะให้คุณพ่อคุณแม่ห้าหมื่นอ่ะเอาไป
ครับ
ไปโอนให้พ่อให้แม่แล้วมึงเอาหลักฐานมาให้ดูนะ <laughs> พี่เล็กไม่ให้คนก็ได้นะ ผมจะให้ลูกน้องไปขอหมายศาลรอพรุ่งนี้เช้าคน
ครับ
แต่ พรุ่งนี้เช้าคนเนี่ยผมจับแม่นทุกข้อหาที่พี่ผิดนะ
ครับ
อาจจะเป็นปืนผิดมือมั่ง หรือมีโพยหวยมั่งก็จับ
ครับ
แต่ผมมั่นใจว่าระดับพี่เล็กเนี่ยมี เอ็ม สิบหก อาก้าอยู่ในบ้านอยู่แล้ว
พลตำรวจตรีเรวัตกลิ่นเกษรบ้านเกิดเมืองนอนอยู่นครสวรรค์ ตำบลพนมเศษเขาลูกโตอำเภอท่าตะโกที่เรารู้จักกัน ไว้เด็กภาพติดตาตนภาพคุณตาโดนปล้นโดนยิงตายคาบ้าน ต ปฏิญาณตั้งสัจจะวาจาหากเติบโตขึ้นมาก็จะเดินตามฝัน วัยเรียนใจหามชอบช่วยเคลียร์เขากล้าได้กล้าเสียเลือดร้อนปานนั้น ถูกเชิญออกจากรั้วโรงเรียนชีวิตเริ่มแปรเปลี่ยนเกือบพบทางตีตาน หนุ่มลุ่มเจ้าพญาเลือดร้อนชีวิตลุ่มลุ่มนอนนอนเกือบจบเกมสิ้นฝัน มาจับจอบจับเสียมเหนื่อยล้าแต่ไม่ทิ้งตำราตอนทำร้ายทานตะวัน สอบเทียบทันใดฝ่ายปกครองเฟื่องฟูสอบบรรจุครูประชาบาลตอนนั้น สอบชุดพกสไม่มีพลาดเรียนนิติศาสตร์ใช้ความสามารถไต่เต้าตามฝันได้เป็นตำรวจสมใจหวังฉายามือชมังพิชิตคดีดังทางนั้น หนุ่มลุ่มเจ้าพญาเลือดร้อนชีวิตลุ่มลุ่มนอนนอนเกือบจบเกมสิ้นฝัน มาจับจอบจับเสียมเหนื่อยล้าแต่ไม่ทิ้งตำราตอนทำร้ายทาน ตะวัน สอบเทียบทันใดฝ่ายปกครองเฟื่องฟูสอบบรรจุครูประชาบาลตอนนั้น สอบชุดพกสไม่มีพลาดเรียนนิติศาสตร์ใช้ความสามารถไต่เต้าตามฝันได้เป็นตำรวจสมใจหวังฉายามือชำมังพิชิตคดีดังทั้งนั้น นี่แหละฉายามือปราบที่แท้จริง
สวัสดีครับผมโอ๊ค วี ไอ พี นะครับตอนนี้ผมเปิดช่องโอ๊ค วี ไอ พี ช่องที่สองทางช่อง YouTube นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้เพื่อนๆสามารถกดไปที่ลิงก์แล้วกดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การติดตามแล้วก็ให้กำลังใจรายการโอ๊ค วี ไอ พี ช่องแรกฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามโอ๊ค วี ไอ พี ช่องที่สองด้วยส่วนเรื่องราวจะสนุกและบันเทิงแค่ไหนเข้าไปดูในช่องสองได้เลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ